กอดกันแล้วกันนะ อ๋อ สบาย เฮ้ย
โทษทีนะรอนานไหมพอดีห้าหกไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่นานค่ะ
โอ้โหกลิ่นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหสงสัยมีหนูเข้าไปตายในแอร์แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เห็นได้กินเลยนะคะพี่ก้าว
โอ้เดี๋ยวต้องรีบไปล้างแล้วเอ้ย ลืมอ่ะ
ลืมอะไรคะ
ลืมแนะนำเพื่อนให้รู้จัก นี่ทุกคน เพื่อนเพื่อนพี่เอง
ไม่เฮียค่ะ
พวกพี่มากันตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็ตั้งแต่ก่อนที่เออ ก่อนที่น้องจะขึ้นมาแล้วค่ะ
งั้นพวกพี่ก็ได้ยินที่หนูคุย
ได้ยินค่ะเลย ทุกคำในโทรศัพท์ได้ยินค่ะเลย
ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดกลางชีมีหอง
เอ้ย เพื่อนๆโทษทีนะเดี๋ยวต้องเอารถไปล้างแอร์อดทนกันไปก่อนแล้วกันเนาะ
มึงไม่ต้องเอารถมึงไปล้างแอร์หรอกมึงเอาอีเนี่ยไปล้างตูดดีกว่า
กูว่าถ้าเสียงขนาดเนี้ย มันต้องมี อะไรปีออกมาบ้างแล้วแหละแพร่กว่าแพร่
พวกคุณพูดอะไรกันครับเนี่ย
อย่าให้มันยกก้นนะ